ดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูณีนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้เรื่องหน้าที่มีระดมนะคะ เด็กๆรู้จักคำว่าหน้าที่ไหมคะ หน้าที่คืออะไรรู้ไหมคะ หน้าที่คือกิจกรรมสิ่งที่จำเป็นต้องทำ ด้วยความรับผิดชอบ เดี๋ยววันนี้ครูณีจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ต่างๆนะคะ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปกันเลยค่ะ หนูๆเห็นไหมคะ นี่เป็นภาพของใครเอ่ย นี่เป็นภาพของคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ใช่ไหมคะ คุณพ่อมีหน้าที่อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คุณพ่อมีหน้าที่ เลี้ยงดูเรา ออกไปบ้านไปทำงานใช่ไหมคะ หาเงินมาให้เราใช้ ส่วนคุณแม่ล่ะคะ คุณแม่มีหน้าที่อะไรเอ่ย คุณแม่บางบ้านก็มีหน้าที่ทำงานเหมือนกันใช่ไหมคะ ทำงานหาเงินมาให้น้องๆหนูๆใช้ แต่บางบ้านคุณแม่ก็มีหน้าที่ทำอาหารทำกับข้าว เลี้ยงดูเราใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ หน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ก็จะคล้ายๆกัน เราก็อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูหน้าที่ต่อไปนะคะ ว่ามีหน้าที่อะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เด็กคนนี้เขาเป็นใคร ถูกต้องค่ะ เขาเป็นเด็กนักเรียน เป็นตัวลูก แทนตัวของหนูหนูเองใช่ไหมคะ หน้าที่ของเด็ก หน้าที่ของลูก ก็คือการเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ และที่สำคัญ การเรียนหนังสือหนูต้องตั้งใจ โทรศัพท์ ดูให้น้อยๆ ดูให้เป็นเวลา อย่าดูมาก เดี๋ยวสายตาจะเสียนะคะ โตขึ้นไปตาก็จะบอด อุ๊ย มองไม่เห็น ฉะนั้นเด็กๆต้องตั้งใจเรียน ดูโทรศัพท์น้อยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าที่ต่อไปนะคะ ว่าทำอะไรได้บ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ เด็กคนนี้กำลังทำอะไรเอ่ย เป็นสิ่งที่ดีไหมคะ ถูกต้องค่ะ เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย เด็กคนนี้แสดงพฤติกรรมที่ไม่ดี เขากำลังทำอะไรรู้ไหมคะ เขากำลังเถียงคุณแม่ ตะคอกใส่คุณแม่ แล้วก็พูดเสียงดัง คุณแม่เตือน คุณแม่บอกว่าอย่าดูโทรศัพท์เยอะนะ ไม่ดี เป็นอันตรายต่อตา เด็กคนนี้ก็เลยตะโกนใส่แม่เลย ไม่หนูจะดู แบบนี้ไม่ดีนะคะ เด็กๆไม่ควรทำ การที่เราจะเป็นเด็กน่ารัก อยากให้ผู้อื่นรัก เราต้องทำตัวให้น่ารัก ไม่ควรตะคอกเสียงดังนะคะ ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวเราไปดูหน้าที่ต่อไปนะคะ ภาพนี้ภาพใครเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้คือภาพคุณหมอ แล้วก็พยาบาล คุณหมอมีหน้าที่อะไรรู้ไหมคะ ถูกต้องค่ะ คุณหมอมีหน้าที่ในการรักษาผู้ป่วย ดูแลคนไข้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข้ เป็นโควิด มีน้ำมูกไหล ไอ จาม ปวดหัว ตัวร้อน ไปหาคุณหมอได้นะคะ ส่วนอีกคนนึงคือใครคะ ใช่แล้วค่ะ คือพยาบาล คุณพยาบาลมีหน้าที่ในการช่วยเหลือดูแลผู้ป่วย แล้วก็ช่วยเหลือคุณหมอด้วยนะคะ เวลาคุณหมอเขาต้องการเอาเครื่องไม้เครื่องมืออะไร นางพยาบาลเนี่ยก็จะช่วยดูแลด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆว่าสองคนนี้มีหน้าที่ดูแลผู้ป่วย เราจะเห็นคุณหมอกับคุณพยาบาลที่ไหนคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะเห็นคุณหมอกับคุณพยาบาลที่โรงพยาบาล เวลาไม่สบายต้องไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลนะคะ ทั้งสองคนนี้มีหน้าที่ที่สำคัญมากในการดูแลผู้ป่วย เดี๋ยวเราไปดูหน้าที่ต่อไปนะคะ ว่าจะมีหน้าที่อะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ นี่คือภาพใครคะ ใช่แล้วค่ะ นี่คือภาพตำรวจ ตำรวจมีหน้าที่จับโจรผู้ร้าย ตำรวจมีปืนนะคะ ไว้จับโจรผู้ร้าย คนไหนทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย ตำรวจก็จะไปจับ ไหนคนจะกินเหล้า สูบบุหรี่ เล่นการพนัน ตำรวจจะจับให้หมดเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ อยากโดนตำรวจจับไหมคะ ถ้าเราไม่อยากโดนตำรวจจับ เราต้องเป็นคนดี ใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูหน้าที่ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพของทหาร พี่ทหารเนี่ยมีหน้าที่ในการปกป้องประเทศ เป็นรั้วของชาติ ไม่ให้ผู้อื่นมารุกราน เห็นไหมคะ หน้าที่ของทหารสำคัญไหมคะ เดี๋ยวไปดูหน้าที่ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นภาพของใครคะ ใช่ค่ะ ภาพนี้คือภาพชาวนา อีกภาพหนึ่งคือภาพอะไรคะ ชาวไร่ สำหรับชาวนานะคะ มีหน้าที่ในการไปปลูกข้าว เก็บเกี่ยวข้าวนะคะหรือเราที่มีข้าวกินทุกวันก็เพราะชาวนาใช่ไหมคะ อีกคนนึงก็คือชาวไร่ ชาวไร่คือบุคคลที่ไปปลูกผักปลูกผลไม้นะคะ เอาไว้ให้เรารับประทาน เวลาเราอยากกินผักกินผลไม้ เราก็ไปซื้อที่ตลาดใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ บุคคลสองคนนี้นะคะ มีความสำคัญมาก ถ้าไม่มีสองคนนี้ เราก็จะไม่มีอาหารรับประทานใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูหน้าที่ต่อไปนะคะ
ใครคะ นี่คือภาพคุณครู คุณครูนะคะก็มีหน้าที่หลายอย่าง ที่สำคัญที่สุดก็คือให้ความรู้กับเด็กๆ ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆสามารถอยู่ได้ในสังคม และที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวนี้คุณครูเป็นยูทูบเบอร์แล้ว ต้องมาจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ แม้กระทั่งเป็น Messenger คุณครูก็ยังเป็น Messenger ไปติดต่อประสานงานตามบ้านของเด็กๆ ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ หน้าที่ต่างๆสำคัญมาก ฉะนั้นเด็กๆควรทำหน้าที่ของตัวเอง ตอนนี้ต้องตั้งใจเรียนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้เรื่องหน้าที่มีระดม ครูนีขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย